คุณหนูเดียอยากได้เกียร์พี่เดือนสิบ บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 6 ได้แค่ตัว ยามนี้ทั้งโต๊ะไม่มีใครเอื้อนเอ่ยคำใดออกมา นอกจากลอบมองกันเองด้วยสายตาลึกลัก นับตั้งแต่ร่างเพรียวของดลยาเดินเข้ามาภายในร้าน และนั่งลงข้างกายรุ่นน้องร่างสูง เดือนสิบยังทำหน้านิ่ง ยกแก้วจิบเบียร์ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว เธอเพิ่งโดนแจงจู่โจมขโมยจูบ สวัสดีค่ะ แล้วก็เป็นดลยาที่ต้องเอ่ยเป็นคนแรก เนื่องจากเดือนสิบไม่คิดจะแนะนำหล่อนให้ใครได้รู้จัก หญิงสาวกระพุ่มมือไหว้นอบน้อม พนักงานรุ่นพี่รับไหว้เงอะงะ
แฟนเทนเหรอ
พี่นัทคันปากยุบยิบ อดรนทนไม่ไหวเอ่ยถาม
สวยเชียว
คำชมนั้นเรียกให้ดลยายิ้มปากแทบฉีก ถึงแม้คนที่ถูกถามจะยังเงียบปากอยู่ก็เถอะ หล่อนส่งยิ้มหวาน เกี่ยวแขนเดือนสิบมากอดไว้ หน้าอกหน้าใจถูไถไปตามแขนยาว ความสนิทชิดเชื้อทำเอาแจงชักสีหน้า ทุกคนยังคงมองดลยาสลับกับเดือนสิบไม่เลิก ลมหายใจสาววิศวะติดขัด นี่เดียค่ะ สุดท้ายก็แนะนำหล่อน แต่เป็นการแนะนำที่สั้นสิ้นดี ทั้งยังไม่บอกความสัมพันธ์อีก
มีแฟนสวยขนาดนี้ก็ไม่บอกนะเทน
พี่นัทสรุปเอง แถมเอ่ยแซวออกไปอีกด้วย เดือนสิบก็ยังคงนั่งเงียบ ผิดกับผู้มาใหม่ที่เอาแต่ส่งยิ้มหวานให้ทุกคนรอบโต๊ะ คงมีแต่แจงเท่านั้นที่เบือนหน้าหนีอย่างหงุดหงิด คนหน้านิ่งปลายตามองแก้วของตนเอง มันพร่องไปเยอะแล้ว ถ้างั้นเทนขอตัวกลับก่อนนะคะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ว่าพลางเหยียดกายขึ้นเต็มความสูง โดยมีดลยาลุกตาม
โอเค โอเค
เป็นนัดที่ยกมือส่งสัญญาณ พยักหน้าเข้าใจรุ่นน้อง ทั้งสองเอ่ยลาก่อนเดินออกจากร้าน ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่ยังมองจนลับตา
แฟนเทนแม่งโคตรสวยเลยว่ะ
นัดยังเอ่ยต่อ ยกแก้วเหล้าขึ้นกระดกหลายอึก โทษทีนะแจง พี่ก็ไม่รู้ว่าเทนเขามีแฟนน่ะ รุ่นพี่ผู้หญิงในกลุ่มเอ่ยขึ้นอย่างรู้สึกผิด ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแจงจะรู้สึกเซ็งและเสียหน้าอยู่มาก แต่หล่อนก็ไม่คิดสนใจคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนโสดยังมีอีกเยอะ ได้แต่ถอนใจกับความใจกล้าบ้าบิ่นของตนเอง ที่ถูกน้ำเมาครอบงำ หวังว่าเดือนสิบจะไม่ถือสาหล่อน พ้นเขตร้านมาได้เดือนสิบก็คว้าบุหรี่ขึ้นมาสูบอีกครั้งเลตามองแม่สาวทรงโตที่ไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้ยังไงยามนี้หล่อนอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีดำซีทรูเผยบราเซียด้านในกับกางเกงขาสั้นสีเดียวกันทั้งชุด ร่างสูงไม่รู้ตัวเลยว่าเผลอขมวดคิ้วขณะมองการแต่งกายของอีกฝ่าย เสื้อเนื้อบางแนบติดกับผิวกางเกงก็สั้นจนเห็นแก้มก้นรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาจนต้องอัดบุหรี่เข้าปอดไปหลายครั้ง เดียโทรถามพี่ธนินเองค่ะเลยรู้ว่าพี่เทนมาสังสรรค์กับพี่ๆในโรงงานที่นี่ ดลยาไขข้อสงสัยที่เดือนสิบไม่ได้เอ่ยถามหญิงสาวคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทก่อนจะมาถึงร้าน พี่เทนดื่มด้วยใช่ไหมคะ บุหรี่หมดมวนแล้ว ถ้างั้นอย่าขับรถเองเลยดีกว่าค่ะอันตราย เราจะให้กลับยังไง เดียไปส่งเองค่ะเดียขับรถมาทิ้งรถไว้ที่นี่ล่ะค่ะ ใบหน้ายังคงเรียบเฉยขณะรับฟังเสียงเจ้ยแจ้วตาคมเหลือบมองซุปเปอร์คาร์ที่จอดอยู่หน้าร้านมีคนเดินเข้าไปโพสท่าถ่ายรูปกับรถหรูหลายคน ฉันกลับแท็กซี่ได้ ไม่ได้ค่ะ รีบคว้าแขนร่างสูงไว้ได้ทันเดือนสิบมองมือเล็กที่เกาะแขนตนเองไว้ นั่งแท็กซี่อันตรายยังไงพี่เทนก็เป็นผู้หญิงให้เดียไปส่งเถอะค่ะ คราวนี้ดลยาไม่ฟังแล้วหล่อนลากร่างสูงเดินไปยังรถหรูของตนเองที่กำลังถูกใครต่อใครไม่รู้รุมโพสท่าถ่ายรูปราวกับว่าเป็นรถของตัวเอง เสียงรถดังขึ้นเมื่อเจ้าของที่แท้จริงกดสัญญาณผู้คนแตกฮือถอยห่างดลยาจับเดือนสิบเข้าไปในซุปเปอร์คาร์ไม่ลืมคาดสายนิรภัยให้แก่รุ่นพี่สาว บ้านพี่เทนอยู่ไหนคะ หล่อนเตรียมปักพิกัดที่อยู่ของเดือนสิบใน GPS แล้ว ส่งแถวๆบ้านเธอเดี๋ยวฉันนั่งรถกลับเอง ไม่ได้ค่ะถ้าขืนพี่เทนไม่ยอมบอกก็อยู่มาในรถยันเช้านี่แหละน้ำมันเต็มถังแอร์เย็นๆอยู่ได้อีกนาน ถ้าเดือนสิบดื้อดลยาก็รั้นไม่ต่างกันหญิงสาวไหวไหลไม่ยี่ระหากอีกฝ่ายไม่บอกพิกัดหล่อนก็จะนั่งอยู่อย่างนี้แหละแล้วมาดูกันว่าใครจะแพ้ซึ่งขอบอกว่าไม่ใช่คนอย่างดลยาแน่นอน เดือนสิบถอนหายใจให้ได้ยินชัดเจนก่อนสัมผัสนิ้วไปยัง GPS ไม่นานพิกัดและระยะทางก็แจ้งให้ดลยาทราบหญิงสาวตาโตเมื่อรู้ว่าคอนโดมิเนียมของรุ่นพี่สาวอยู่ใกล้กับบ้านของตัวเอง อย่างนี้เดียก็แวะไปหาพี่เทนที่คอนโดบ่อยๆได้สิเนาะ หล่อนได้ยินเสียงเห่อในลำคออีกฝ่ายเดือนสิบผินหน้าเข้ากระจกคงไม่อยากรับรู้และฟังเสียงเจ้ยเจ้าของดลยาอีกแล้ว เกือบเที่ยงคืนซุปเปอร์คาร์คันหรูก็จอดเทียบยังหน้าคอนโดมิเนียม luxury เดือนสิบมองคนที่ยังนั่งนิ่งไม่เปิดประตูให้เธอลงจากรถสักที จะเอาอะไร ดูออกว่าดลยาต้องการบางอย่าง ขอขึ้นไปดูห้องพี่เทนหน่อยสิคะ ไม่อะ โธ่อย่าใจร้ายนักเลยเดียวอุตส่าห์ขับรถมาส่งตั้งไกล เจ้าหล่อนพยายามส่งสายตาปิ๊งปิ๊งออดอ้อนเสียงหวานสุดความสามารถ ก็ฉันบอกแล้วว่าจะกลับแท็กซี่เธอเซาซีจะมาส่งเอง นะนะให้เดียขึ้นไปที่ห้องพี่เทนหน่อยนะ ไม่ เดือนสิบปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย โอเค เสียงหล่อนสูงขึ้นจมูกพอหันไปมองก็เห็นกอดอกทำหน้าเชิด งั้นก็อยู่มันในรถนี่แหละไม่ต้องไปไหน นี่เธอ เดือนสิบคำรามลอดไรฟันชักเริ่มหมดความอดทนกับเจ้าหล่อนแล้วกอบกับมีฤทธิ์แอลกอฮอล์ในกายยิ่งทำให้เดือดดาล นะคะนะคะพี่เทน ทว่าน้ำเสียงออดอ้อนรวมถึงท่าทางแมวน้อยกลับทำให้อารมณ์ร้อนดับลงทันตาเห็น เดือนสิบชะงักเล็กน้อยสะบัดหน้าแรงๆอาจเพราะเธอกำลังเมาถึงได้เห็นภาพยายตัวแสบดูน่ารักน่าทนุถนอม แล้วก็เปล่งเสียงออกไปอย่างนั้นดลยายิ้มกว้างแผนที่วางไว้ง่ายดายกว่าที่คิด ห้องสุดหรูขนาด50ตารางเมตรเห็นจะได้ล้อมรอบด้วยกระจกใส มองเห็นวิวกรุงเทพแบบพาโนรามา เดือนสิบเหวี่ยงกระเป๋าไปยังโซฟาก่อนจะทิ้งกายนั่งลงเปิดขวดน้ำเปล่าบนโต๊ะกระดกดื่มจนหมดพลางลอบสังเกตร่างเพรียวที่เดินสำรวจคอนโดมิเนียมของเธออยู่ครู่หนึ่ง จะกลับได้ยัง น้ำเสียงห้วนนั้นไล่ชัดๆแต่ดลยายักไหล่ไม่สนใจ ยังค่ะ เราจะอยู่ทำไมก็ได้เห็นแล้ว เดียงไม่ได้คิดบัญชีกับพี่เทนเลยนะคะ แล้วเจ้าหล่อนก็หันขวับกอดอกเชิดหน้าเดินปรีเข้ามาหา คิดบัญชีอะไรไม่ทราบ ก็ที่พี่เทนยืนจูบกับยายป้านั่นน่ะ น้ำเสียงหล่อนเงางอดรวมทั้งท่าทางยังดูเอาเรื่องทว่าเดือนสิบไม่กลัวสักนิดเธอไม่ได้เป็นฝ่ายจูบพี่แจงฝ่ายนั้นตั้งหากที่กระโจนเข้าใส่ พี่เทนจะจูบกับคนอื่นไม่ได้นะ ทำไมไม่ได้ เธอกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย ร่างสูงลุกพรวดส่ายหน้าระอาคนตรงหน้า หยิบกระเป๋าสาวเท้าไปยังห้องพักของตนเอง กลับไปได้ละ ออกปากใกล้อีกครั้ง ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย เดียจีบพี่เทนอยู่นะ ห้ามไปจูบกับใครทั้งนั้น เราจะให้ฉันจูบเธอหรือไง ใช่ค่ะ สิ้นเสียงแหลมเล็ก คนตัวสูงก็หันกลับรวดเร็ว คว้าเอวกิ่วเข้ามากอด ก่อนกดจูบริมฝีปากลงตามที่หล่อนเอ่ย เธอจะได้แค่ตัวฉันเท่านั้น เดือนสิบตอกย้ำความรู้สึกเพลิดเพลินที่กำลังเกิดขึ้นโดยถ้อยคำบาดลึก ความสุขที่ดลยาได้รับจะเป็นเพียงอารมณ์ทางกาย ไม่มีพันธะด้านหัวใจต่อกัน วันนี้แค่กาย เสียงดลยาสั่นพร่า ปรือตามองคนที่อยู่บนกาย พรุ่งนี้เดียต้องได้ใจพี่เทนค่ะ คงเป็นความฝันนั่นแหละ ที่จะให้สิ่งที่ดลยาปรารถนาได้ เดือนสิบยิ้มเยาะ ร่างสูงลุกคว้ากระเป๋า ควานหาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ โดยที่สายตายังคงมองคนบนเตียง ที่นอนหายใจรวยริน เหงื่อและคราบรักเปื้อนกายเต็มไปหมด เดือนสิบคีบบุหรี่ไว้ในมือ จับดลยาแหวกขาอีกครั้ง ทาบทับกายอยู่ด้านบน แล้วออกแรงโยกสะโพก ดลยาหลับไปแล้ว เนื่องจากเหนื่อยล้าจากเซ็กส์มาราธอนของคนอึดถึก